เคล็ดวิชา นะอ่อนใจ ลูกค้าตรึม หลวงปู่แสน อายุ ร้อยสิบสอง ปี จังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จารย์ จะนำเสนอยันนะอ่อนใจของหลวงปู่แสนปสันโน อายุ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี เป็นยันครูของหลวงปู่แสน ซึ่งท่านได้เล่าเรียนมาจากเขมร ซึ่งชาวเขมรโบราณ ที่เป็นทาสบ่าวไพร่ขุนนางใช้กันโดยทั่วไป ในการพกติดตัวและทำเป็นผงผัดหน้า เพื่อให้เป็นที่รักแก่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ยันนะอ่อนใจนี้สามารถทำเป็นตะกรุด หรือทำเป็นผงผสมกับแป้งผัดหน้าก็ได้ ยันนะอ่อนใจนี้เป็นยันที่มีผลทาง เมตตามหานิยมสูงมาก ใครเห็นใครๆก็รักช่วยเหลือ ขายของดีมีคนมาอุดหนุน เจ้านายโกรธก็หายโกรธ ไปไหนมีแต่คนนิยมชมชอบตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ในวิดีโอนี้จารย์จะนำเสนอ ประวัติของหลวงปู่แสนโดยย่อ วิธีการลงยันต์ การสาธิตการลงยันต์ และคาถาปลุกเสก หลวงปู่แสน นามสกุลคุ้มครอง เกิดเมื่อวันที่ ขึ้นสิบค่ำ เดือนสิบปีมะแม ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นบุตรของพ่อเอี้ยงคุ้มครอง และแม่ผันคุ้มครอง มีพี่น้องร่วมมารดารวมหกคน หลวงปู่เป็นคนที่สอง เกิดที่ตำบลไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ตอนสมัยเป็นเด็กๆ หลวงปู่เป็นศิษย์วัดเพราะมีพี่ชายเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านโพรง ต่อมาหลวงปู่แสนได้บวชเป็นสามเณรที่วัดบ้านโพรง และได้ศึกษาหนังสืออักษรไทย อักษรขอม พร้อมทั้งคาถาอาคมต่างๆจากหลวงปู่มุม วัดปราสาทเยอ ต่อมาท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดบ้านโพรง โดยได้นิมนต์หลวงปู่มุม อินทปัญโย พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ มีหลวงพ่อมาวัดปราสาทเยอ เป็นพระอุปัชฌาจารย์ หลวงปู่แสนยังคงเรียนวิชาอาคม พร้อมทั้งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อฝึกจิตให้กล้าแกร่งจากหลวงปู่มุมในสมัยนั้นด้วย จนหมดสิ้น พอท่านได้อายุ ยี่สิบสี่ ปี ท่านจึงลาสิกขามาช่วยเหลืองานของครอบครัว และท่านได้ไปศึกษาวิชาธรรมกับพ่อธรรมา วัดหนองหญ้าปล้อง ซึ่งเป็นวิชาธรรมที่ใช้รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย ที่เกิดจากภูตผีปีศาจและคุณไสยต่างๆ ต่อมาท่านได้เดินทางไปเขมร เพื่อศึกษาวิชาอาคมที่จังหวัดพระตะบอง เสียมเรียบ และเมืองศรีโสพล พอกลับมาประเทศไทย ท่านจึงได้รับการนับถือจากชาวบ้านเป็นอย่างมาก พออายุได้ เก้าสิบ ปี หลวงปู่แสนได้อุปสมบทอีกครั้ง โดยอุปสมบทที่วัดกุศเลา มีเจ้าคณะตำบลเป็นพระอุปัชฌาย์ พออุปสมบทได้สามปี หลวงปู่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดบ้านโพง ท่านเป็นพระที่อยู่อย่างสมถะ เป็นพระนักสร้าง และชาวบ้านกุศเลาจึงรักและศรัทธาท่านมาก เมื่อท่านได้อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี หรือพรรษาที่เจ็ด ลูกหลานเป็นห่วงสุขภาพของหลวงปู่ จึงได้พาชาวบ้านไปนิมนต์หลวงปู่จากวัดบ้านโพง กลับมาจำพรรษาที่วัดหนองจิก และท่านก็กลับมาพัฒนาวัดบ้านหนองจิก ทุกวันจะมีข้าราชการ ทหาร ตำรวจ เข้ากราบไหว้ไม่ขาดสาย ณ วัดบ้านหนองจิก ที่วัดบ้านหนองจิกนี้ หลวงปู่ได้สร้างวัตถุมงคล เพื่อนำปัจจัยมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ซึ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่แสนนั้น ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ด้วยเนื่องจากว่าวัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัย ผู้นำไปใช้มีโชคมีลาภมาก จึงทำให้ท่านมีชื่อเสียงภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว และเป็นที่นิยมแสวงหาของพุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลวงปู่แสนได้มรณภาพด้วยโรคชรา สิริอายุรวม หนึ่งร้อยสิบสอง ปี สิบสอง พรรษา ลำดับต่อไปจะกล่าวถึงวิธีการลงนะอ่อนใจ ซึ่งเป็นนะองค์ครูของหลวงปู่แสน วิธีการลงนะอ่อนใจมีดังนี้ หนึ่ง อุปกรณ์คือกระดานชนวน ท่านสามารถใช้กระดานไม้อัดก็ได้ โดยหาซื้อได้ที่ร้านศึกษาภัณฑ์ ขนาดพอประมาณ และมีราคาไม่แพง แปรงใหม่สำหรับลบผง ดินสอพองสีขาว ถุงละสิบบาท ซึ่งหาซื้อได้ที่ร้านสังฆภัณฑ์ หรือร้านเซเว่นอีเลฟเว่น สอง สูตรในการลงนะอ่อนใจ ด้วยการบริกรรมคาถาและเขียนยันไปด้วย คาถาลงนะนั้นคือ นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะประเสริฐเลิศไกล โมจับจิต พุทธจับใจ ทารักใคร่ ยะมนุษสาหญิงชายทั้งหลาย เอหิจิตตังปิยังมะมะ นะอ่อนใจรักนำทรัพย์สินเงินทองมาสู่กู เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สาม ก่อนจะเขียนอุณโลม ให้บริกรรมว่าอุณาโลมาปนะชายเต หยักอุณาโลมบริกรรมว่าอสังวิสุโลปุสะภุพะ เส้นตรงเหนือหยักบริกรรมว่าสัตถุโนพุทโธ ลำดับต่อไปจะสาธิตวิธีการลงนะอ่อนใจในกระดาน
นะเมตตา โมกรุณา พุทธปาณี ทายินดี ยะประเสริฐเลิศไกล โมจับจิต พุทธจับใจ ทารักใคร่ ยะมนุสสา หญิงชายทั้งหลาย เอหิจิตตังปิยังมะมะ นะอ่อนใจ รักนำทรัพย์สินเงินทองมาสู่กู เพ็งเพ็งพาพาหาหา ลือลือ อุณโลมาปนะชายเตอะสังวิสุโลปุสะภุพะสัตถุโนพุทโธ
การลงนะอ่อนใจนี้สามารถที่จะลงหลายๆรอบ ซ้ำไปซ้ำมาเรียกว่าลงถม เพื่อที่จะเก็บผงนะอ่อนใจนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆ เมื่อเขียนผงลบผง เป็นที่พอใจแล้วให้เริ่มปลุกเสกมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง นมัสการนะให้บริกรรมว่า หนึ่ง นมัสการนะให้บริกรรมว่า ตรีนิกัตวานะนะกาลังปัญจสัมภวัง สามจบ สอง เสกนะตามคัมภีร์ปัทมัง สามจบว่า พินทุเอกังสุมังพันธัง ปินทุโทอังกุสังยถา พินทุตรีธรรมวิชาลันทะ เอกพินทุวิชานะเย ทันทะเอกังสุมังพันธัง ทันทะโทอังกุสังยถา ทันทะตรีธรรมวิชาลันทะ ทะเวทันทะวิชานะเย เพทะเอกังสุมังพันธัง เพทะโทอังกุสังยถา เพทะตรีธรรมวิชาลันทะ ตรีนิเพทะวิชานะเย อังกุเอกังสุมังพันธัง อังกุโทอังกุสังยถา อังกุตรีธรรมวิชาลันทะ จะตุดอังกุวิชานะเย ศิละเอกังสุมังพันธัง ศิละโทอังกุสังยถา ศิละตีธรรมวิชาลันทะ ปัญจศิละวิชานะเย สาม ปลุกนะให้บริกรรมสามจบว่า นาลานาละหิตังเทวัง นะระเทเวหิปูชิตัง นะรานังกามปังเกหิ นะมามิสุขตังชินัง สี่ การเสกนะอ่อนใจให้บริกรรมร้อยแปดจบว่า นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะประเสริฐเลิศไกล โมจับจิตพุทธจับใจทารักใคร่ยะมนุษย์สาหญิงชายทั้งหลาย เอหิจิตตังปิยังมะมะนะอ่อนใจรักนำทรัพย์สินเงินทองมาสู่กูเพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ เมื่อปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ลบผงที่กระดานนั้น นำไปผสมกับแป้งผัดหน้า ก่อนที่จะใช้แป้งนี้ให้เสกอีกสามจบ ควรที่จะทาแป้งก่อนไปทำงาน ไปขายของ ในการขายของพูดกับลูกค้า เช่นเราก็พูดว่า พี่คะ พี่ครับ อุดหนุนสินค้าหนูหน่อยนะคะ นะครับ คนที่ได้ยินจะอ่อนใจมาอุดหนุนสินค้า นำเงินทองมาให้มากมาย ชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้น แขกจะมากขึ้นมากขึ้น ท้ายที่สุดนี้ Jarn ขออวยพรให้ท่านที่เข้าชมวิดีโอนี้ จงประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง คนนิยมรักใคร่ช่วยเหลือส่งเสริม ทำการค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง มีเงินทองไหลมาเทมา พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า Jarn จะนำเสนอยันวิเศษของเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียง เพื่อบันทึกไว้ให้พุทธศาสนิกชน ได้นำไปฝึกฝนปฏิบัติ เพื่อการอบรมจิตภาวนานำไปใช้ในการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ Jarn Watwa